ปี 2558 นั้นเป็นปีที่ครบรอบ 150 ปีแห่งการสถาปนาจังหวัดมหาสารคาม นะครับ เราเปิด Mueang Maha Sarakham ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนจังหวัดของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เป็นปีที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำหนดให้ปีเป็นปีแห่งการท่องเที่ยววิถีไทย ซึ่งมหาสารคามนั้น มีครบถ้วนสมบูรณ์แบบสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจจะท่องเที่ยวเชิงศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม หรือมาดูวิถีชีวิต แบบเกษตรอินทรีย์ วิถีแบบพอเพียง ของชาวอีสานคนสารคาม คำขวัญจังหวัดมหาสารคามคือ พุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตักศิลานครนั้น เป็นจุดที่ผมอยากเชิญชวนทุกท่านได้มาเที่ยวชม เราเป็นพุทธมณฑลอีสานเพราะว่า มติคณะรัฐมนตรีปี 2530 กำหนดให้พระบรมธาตุนาดูนนั้นและบริเวณโดยรอบเป็น ได้รับสมญาว่าพุทธมณฑลอีสาน ถือเป็นหนึ่งในสอง พระบรมธาตุสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถิ่นฐานอารยธรรมนั้นเราเป็นพื้นที่ที่มีอารยธรรมเก่าแก่มาตั้งแต่ครั้งพุทธศตวรรษที่ 9 คืออาณาจักรจำปาศรีนคร เรามีร่องรอยของอารยธรรมโบราณอยู่ ที่อยากเชิญชวนทุกท่านมาตามรอยอดีต แล้วก็ ผ้าไหมล้ำเลอค่าเรามีผ้าไหม
ในเมื่อครบ 150 ปีแล้ว ในปี
ลายสร้อยดอกหมากซึ่ง
151 ปีในปีหน้าเนี่ยท่านจะมีนโยบาย
เป็นศิลปะการทอผ้าที่มีความวิจิตรพิสดาร
51 ปี
แล้วก็สวยสดงดงามเหมือนนางแบบที่อยู่สองข้างของผมเนี่ยนะฮะ
ปีต่อไป 111ปีนี้ท่านจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับนโยบายของจังหวัดยังไงที่
เป็นผ้าไหมที่พี่น้องชาวสารคามนั้นได้ไปประกวดจนได้รับรางวัลพระราชทานหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน แล้วก็
อืม
ความเป็นเมืองแห่งการศึกษาหรือตักศิลานครนั้น เราเป็นที่ตั้งของสถาบัน
โอเค
อุดมศึกษาถึง 4 สถาบันสถาบัน
ใช่ใช่ ใช่ไหมในครั้งต่อไปท่านผู้ว่าท่านจะมีปัญหายังไง
ในระดับอาชีวศึกษาถึง 6 สถาบัน นะครับ เราจะมีกิจกรรมทั้งในเรื่องภาควิชาการก็เป็นแหล่งที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาการเป็นแหล่งของการศึกษาที่สำคัญของในภาคตะวันออก ผมอยากเชิญชวนทุกท่านในโอกาส 150 ปีนี้ มาเที่ยวมหาสารคามเมืองเล็ก
ต่อเนื่องกัน
ๆ ที่ซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางของภาคอีสาน แม้จะไม่มีสนามบิน แต่เรามีสนามบินโดยรอบข้างจังหวัดของเราสนามบินที่101ห่างสารคาม 40 กิโล สนามบินขอนแก่นห่าง 80 กิโล สนามบินที่สตึกบุรีรัมย์ห่างอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยใต้สุดของจังหวัดมหาสารคามเพียง 15 กิโลเมตรเท่านั้นเอง การคมนาคมสะดวก ผู้คนเป็นมิตร พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เมืองมหาสารคามในโอกาส 150 ปี ผมอยากเชิญชวนทุกท่านมา